ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมคนอีสานฮักทินครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับกัน กลุ่ม cci กลุ่มดีมากครับผมเมื่อกี้นี้ ผมสิมาเปรียบเทียบ cci หัวดำกับ sb ขับตัวนี้นะครับ sb ครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมที่ทดสอบไปเบื้องย่างละ3นัด ผมได้ตั้งกล้องอยู่ที่ตัวหนึ่งระยะ 40 เมตรเหมือนเดิมครับผม ไปครับ ไปเบิ้งเลยบ่ว่าหลายเสียเวลาครับผม ครับผมผมสิทำการยิงลูก SB ครับก่อนนะครับ3นัด อุ้ย SB ขับ3นัด ครับผม จะเริ่มยิงเป้าขวามือก่อนครับ ขวามือก่อน3นัดครับผมไปเลยครับนัดที่1นัดที่2ครับ จับกลุ่มได้ดีมากครับ นัดที่3ครับผมกอดกลุ่มกันได้ดีมากๆเลยครับผม SB ครับจบไปแล้วครับผม3นัด ต่อไปจะเป็น cci นะครับ cci 3นัดขึ้นกันครับผม แกยากเนาะ สามนัดครับผม สามนัด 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 นัดที่หนึ่งเข้าเลยครับ cci หัวดำนะครับ ไปเลย ต่อไปเป็นเป้าซ้ายมือนะครับ cci นัดที่สองครับผม มือสั่นๆ จักหน่อยครับผม มือเริ่มสั่นแล้ว สิค่ำแล้วครับ ฟ้าวบ่หือ ครับผม ผมก็ได้ทำการยิงไปแล้วนะครับ อย่างละสามนัด กระสุนสองยี่ห้อครับผม มี CCI กับ SB ครับ ครับผม ด้วยเจ้า CZ ของผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เลยครับผม CCI เลย CCI กับ SB ครับ ครับผม ปะ เฮาไปเบิ่งเป้าใกล้ๆ นำกันปะ ว่ามันเข้าหม่องใด ผมก็ยิงไปซื่อเด้อครับ ยิงเพื่อสิเบิ่งกลุ่มมันว่ามัน กลุ่มลูกกระสุนตัวใดน่าใช้นะครับ กลุ่มกระสุนตัวใดดี ดีบ่ดีมันขึ้นอยู่กับคนยิงดอกครับผม กระสุนเพิ่นก็เฮ็ดมาดีทุกอย่างนั่นแหละครับ ทุกยี่ห้อนั่นแหละครับผม ผมก็ขอขอบคุณพวกท่านที่ได้รับชมกันอยู่ คนที่บ่ทันได้รับชมก็ฟ้าวเข้าไปรับชมด้วยครับผม ขอบคุณมากๆ เลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ผมนำ หรือว่ากดติดตามผมนำนะครับผม ช่องน้อยๆ นะครับ เป็นช่องน้อยๆ คนเล่นปืน นอนอยู่ไฮ่อยู่นานี่แหละครับ ครับผม ผมขออนุญาตตัดภาพไปหาเป้าเลยครับผม นี่มาดูกันสิ อุ๊ย คือเป็นจั่งซี้ครับผม SB ครับผม SB สามนัดเห็นบ่ครับ ปลายมือผมอยู่ใต้เลข 8 นะครับ เข้านะครับผม ถือว่าใช้ได้ ถือว่าเยี่ยมมากเลยครับ กุมขอดกุมกันได้ดีมาก CCI ครับผม เข้าหม่องนี้สองนัด สงสัยเบิ่งทรงนี่หลุดออกมา อยู่นี่นัดหนึ่งครับผม นี่ ปลายมือผมเลย ถือว่าดี ดีอยู่ครับ ดีทั้งสองยี่ห้อนั่นแหละ ครับผม มื้อนี้คนอีสานฮักถิ่นก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม มันค่ำแล้วผม ครับ สิได้เข้าบ้านมันค่ำแล้วครับ ยิงอยู่นานั่นครับ หม่องปืนผมยิงก็อยู่หม่องนั่นละ ก็ 40 เมตร ยิงบ่ไกลดอกครับผม ครับ คนอีสานฮักถิ่นขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม หวัดดีครับผม พ้อกันมื้อหน้ามื้อใหม่